สบายดีสบายดีทานทุชมสบายดีทานทุชมที่เขาลมหักเด้อพี่น้องเด้อสบายดีป้าลุงสบายดีพอ่อย่าแม่ยาผูอยู่ใกล้เลยอยู่ไกลมาขขสุขุสุขคนเด้อมันนี้กะพบกับสาวเล้าคือเก่าพี่น้องช่องสาวเล้าสาวสะขึ้นใต้พี่น้องมันนี้สาวล้ากะออกมาหน้ามืดมือพี่น้องสาวล้ากะกําลังซิมงระบานออกมานามาหาเก็บฟื้นแลวก็เงยไข่หมด เมื่อเห็ดกินแรงพี่น้องตอนที่สาลาวไปแย่สาลาวกับปไดเทศไทยคห้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าม,ม่มีผู้ถือกล้องห้พี่น้องเลยสาลาวงย่มากเรียบร้อยแล้วพี่นอ้องไปเบิ่งไปซมน้ำกันเลยกับาลาวกับสีขาวเมื่อบ้านอะไรอะไพี่น้องเลยในหลังจากที่ไปแย่มากพี่น้องก็ได้ลายพอสมควรได้สาลาวสีเมื่อเห็ดกินแรงเมื่อแรงนี่แหละพี่น้องออกมาหาฟืนออกมาดามืดมื้อมันนี่พี่น้องเอ้ย ไปนี่ออกมาพร้อมกับอุปกรณ์หาฟืนกองไว้แล้วเ,เมื่อบบได้พี่น้องเลยเด็กนี่เป็นกองอยู่น่เอาเมื่อบบได้นี่ก็เต็มแห้งเลยพี่น้องเลยตอนนีก้กำลังสีเมื่อไปเมื่อนํากันเลยตอนนีก้กำลังสีเขาปาสัสสาพี่นอ้องข้างในปัสสาก็ขีดินทรายหลไหล ยูก็ไอยกไาวอีกแหละเจ้าควันกลังยอยู่ฝุ่นไงขนาดเน้นห่ไม้หมเจ้าเอาแลเจ้าหักแล้วหน้่มไม้นะคะแมนเขามากแต่เว้นเากัักได้เลยดติดขี้ชายขี้ไงเลย ยังอยู่กลางป่าสาอยู่พี่น้องขี่พูนง่ายขนาดโยกกระเมือ่อยเลยเพื่อชีวิตเราเป็นเขาง่ายๆใกล้ชีวิตทางออกเลยใกล้ชีวิตแล้วใกล้ชีวิตดนนันอันตรายเลยดินช้ายเายอย่าลมดีถ่ายคลิปชีวิตเลยพี่น้องเยโหทั้งนาก็เห็นรถทีบล้มเลยดินช้าย ไปบูอยากลอดอวิทย์อะไรบันนี้เยเฮ้ไงคักเพื่อชีวิตก็ให้ใจเสาวอา,าอยู่วบวะอยูอย่ออกวิทย์แล้วบันวิทย์ประสาเลย,ยมาคนห้องน้องหอยแล้วผินลืมเชียมไปนนองเอ้ยลบไปเอาเชียมอยีกก่อนอยู่นาเพื่อนอยู่บอจอดล่อเมื่อกี้นี่พู้ มาฮอดเคึงทางเลยลืมเชียมพี่น้องเอ,อ้ยกลับมาเอาอีกอยู่ไห,หนนาพี่อยู่ทงนาพี่อยู่โฮมมาร์คือเก่าไปจะหฮอดหองน้องหอยเลยไปย่างนนย่างมาดิเมยลบไปลบมาเลยตอนนี้ก็มาฮอดหองน้องหอยเลยชีวิตเลย,ยน้องหอยหนึ่งพี่น้องมาฮอททงนาข้าเจ้าเลย เขาเจ้ากระเคียวอุ hay hay ้มทุ่มย้ำแรงๆพี dafür, ่น้องเอก็อันนี้คงหน้าแถวแข้มห้องของหอยเขาเจ้าปมน้ำกระเคียวแถวนี้ยังบนทันถอกกระมีถอกกระมีแม่ดอกแค่รือพีได้โมได้ดอกแค่ฟอยดีไหม่อยมวย โซลาวกับมานเฮือนเป็นทีเรียบร้อยเลยพี่น้องฮ่ากับมาหอดโผน่ะยกขึ้นด้วยมังม่วงฮะิังบ้าอื่นแล้วก็เจ้าวันแสบๆเด้อโผ่มองโซ่หอดเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้ยังแดดอยู่แดดแห้งพอสุขควรเหมือนนี้เบ้อเมื่อยเมื่อยอุปกรณ์เมืองแรงกับซีมีเมนูไข่หมดแดง มาฮอดชาลาวก็ถอกไข่หมดออกพี่น้องถอกใส่คันซามไวใ้ให้ให้เมมันไต่ออกนี่ก็สิป็นอาหารแรงของสาลาวเมือแรงเลยพี่นอ้องเลยวังหมดครบเด้ลูกเมือม่อยเมือ่อยได้หลายอยู่พี่น้องพอกินอยู่มาน,นี้สามคนแม่ลูกย้ายยังบูมามืนนมาอนี้มาฮอดนี่กระิจบคลิปไว้ทํานี้เลยพี่น้องมาก็ะยลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเดอ้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสีบริภาดคลิปใหม่ๆจากซองของเ้าพี่น้องสบายดีสจะัปกินบักมมวงแทะนั่นละวังพังหอมปลอมใส่ไก่ไข่หมแดงมือแรงนี่แหละพี่น้องบายบาย